สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้ทางช่องได้สั่งพุทรามานะครับ เป็นพุทราน้ำอ้อยเบอร์ 12 จะพาเพื่อนๆไปปลูกกันครับผม ปลูกแล้ว ก็จะดูว่า ผ่านไป1 เดือนลงดินนะครับ แตกยอดนะครับ แตกยอดขึ้นมาแล้วก็มี ดอกนะครับออกมาด้วยนะครับ ตัวนี้เอาลงดิน1 เดือนนะครับ แล้วก็ เทปพันแผลก็ต้องเอาออกแล้วครับ ผมครบ1 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้คือเอาออกเลยนะครับ ครบ1 เดือนแล้ว ก็ คลายออกเลยนะครับ เพราะว่าดูแผลข้างในว่าจะ ดูแผลตัว ที่ตอนมามันจะสวยไหมครับผม ก็น่าจะโอเคแล้วครับ เพราะว่าเขา แตกยอดดีมากครับผมแล้วก็ส่วนด้านล่างก็ ไม่เอานะครับ ตัวนี้เป็นพุทราป่านะครับ ด้านล่างเราไม่เอา เราก็ ทำลายทิ้งเลย เราเอาแค่เฉพาะข้างบนนะครับ ที่เป็น พุทราที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ลงดินแล้วก็1 เดือนนะครับ อายุ1 เดือนพอดีนะครับ เดี๋ยวจะ บอกว่า ก่อนที่จะลงดินนะครับ ก็ให้พอสั่งซื้อมาแล้ว ก็รอให้ เอาพักต้นไว้ก่อนสัก10 วันนะครับ หรือ15 วันก็ได้นะครับ ก่อนที่จะเอาลงดินนะครับ การปลูกก็ปลูกง่ายๆครับ ไม่ได้ปลูกยากอะไรนะครับ ปลูกพุทรามันปลูกง่ายมากครับ ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ได้ครับ ปลูกลงดินธรรมดาเลยนะครับ เราค่อยมาใส่ปุ๋ย แล้วค่อยมาใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นขี้วัวนะครับ ก็ได้ครับ พวกนี้เขายังไม่ต้องการ ปุ๋ยมากนะครับ ถ้าเราปลูกแรกๆนะครับ ต่อไปเราค่อย ดูแลไปนะครับ ดูแผลนะครับ แผลที่เขา ตอนมานะครับ ตัวนี้เป็นเสียบข้างนะครับ ก็ติดดี ดูว่าจะ ก็น่าจะแข็งแรงนะครับ พอเขาโตขึ้นนะครับ ตัวนี้อายุ1 เดือน เต็มนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ ถือว่าโอเคครับ ปลูกแล้วก็ลงเลยนะครับ ปลูก แล้วก็ติดเลย สั่งซื้อมากี่ต้นติดทุกต้นนะครับ ผมก็จะเอามาปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็ จะต้องขยายพันธุ์ ครบ1 เดือนก็ออกให้หมดเลยนะครับ เทปพันธุ์ที่ เขาพันไว้นะครับ พันตอนกิ่งมาก็เอาออกได้นะครับ ครบ1 เดือน สังเกตว่าต้นนี้ก็จะมีดอกออกดอกมาด้วยนะครับ ออกดอกแล้วก็ พวกดอกที่ออกมาเราก็ยังจะไม่เอาผลนะครับ ก็จะเขาขึ้นออกผลมาแล้วเราก็จะ ทำลายทิ้งก่อนนะครับให้เขาโตก่อนค่อย ให้เขาต้นเขาโตกว่านี้ก่อนนะครับค่อยจะเอาผลทำผลได้นะครับ ก็จะเป็นช่วงประมาณเอาผลก็จะช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกานะครับช่วงโน้นก็จะถึงจะเอาผลได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องเลี้ยงลำต้นให้เขาโตก่อนนะครับ ก็น่าจะขาย เก็บ ขายได้เก็บกินได้ก็ช่วงประมาณช่วง มกรานะครับแต่ไม่เขาออกไปกว่านั้นก็ได้นะครับมกรา กุมภานะครับ ตัวนี้เป็น พุทราน้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยเบอร์ 12 นะครับที่เป็นลูกใหญ่นะครับมาปลูกลองดูครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับก็จะอัปเดตลงให้ในช่องให้ ได้รับชมไปทุก ตามขั้นตอนนะครับที่ทำลงในช่องนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ